ครับมื้อนี้เฮาสิมา เก็บฝักทองครับว่า ฝักทองขนาดใดพอเก็บแล้ว นี่เลยครับ จุดที่หนึ่งกับเบื้องครัวนี่ครับ อันนี้ยังสดอยู่ครับขั้วจะ ขั้วเขาจะต้องเป็นสีน้ำตาลครับ แล้วก็สีผิวจะต้อง มีแป้งขุ่นครับ หรือสีม่วงๆครับ ผิวของฟักทองจะ ขรุขระคือจัง หนังจระเข้ครับคือจังจระเข้เลย ตัวนี้ยังบ่ทันได้พอเก็บครับผม หน่วยนี้ก็ยังบ่ทันได้พอครับนี่ เปลือกก็ยังเขียวอยู่ครับขั้วยังเขียวอยู่ <coughs> เบิ่งลูกต่อไปครับมาเบิ่งลูกต่อไป นี่ครับใกล้แล้วครับนี่ ลูกนี้ใกล้แล้วครับ เพราะว่าตรงขั้วตรงนี้เขาจะ มีแป้งสีเป็นแป้งครับสีขาวเกิดขึ้น สีเทาๆครับขั้วนี่จะเป็นสีน้ำตาลใกล้แล้วครับ เบิ่งลูกนี้ครับนี่ ลูกนี้ใกล้แล้วเหมือนกันครับนี่สังเกตเบิ่งมันจะมีแป้ง คล้ายๆแป้งครับสีขาวๆ ส่วนขั้วยังบ่ทันได้ครับขั้วยังบ่ทันได้ต้องเป็นสีน้ำตาล ลองเบิ่งลูกต่อไปครับ นี่ครับ ขั้วเป็นสีน้ำตาลแล้วครับนี่ รอบขั้วจะเป็นแป้งขาวเกิดขึ้นครับ ลูกนี้พอเก็บแล้วครับ นี่ นี่เด็ดหนึ่งทีเลยครับ นี่ได้แล้ว จะเป็นสีเทาๆนี่ครับเหมือนแป้ง ครับ ไปเบิ่งลูกต่อไปครับ เบิ่งลูก นี่ครับ ลูกนี้ก็คือกันครับนี่ เบิ่งไกลๆครับนี่ ผิวขรุขระขึ้นหนังจระเข้แล้วก็ จะมีคราบแป้งขาวๆครับรอบขั้วนี่ แล้วก็ขั้วเขาก็จะเป็นสีน้ำตาลครับ ลูกนี้ก็พอเก็บแล้วครับ นี่ เราจะเก็บเลย นี่ครับ เก็บเลยนี่ นี่ครับ จะมี คล้ายๆคราบแป้งครับ จับตามผิวของฟักทองครับ ครับเข้าไปเบิ่งลูกต่อไปครับ นี่ลูกนี้ครับ ลูกนี้ก็เริ่มมีคราบแป้งแล้วครับนี่ แต่ว่าขั้วยังพันนี่ เหลืองดีครับ นี่ครับสังเกตเบื้องเลยครับ นี่ขั้วนี่จะสีเหลือง สีน้ำตาลครับอันนั้นยังพันได้ อีกจักน้อยครับสองสามมือครับ เบื้องลูกต่อไปครับ นี่ครับ ขั้วเขาเป็นสีน้ำตาลแล้วครับนี่ ขั้วเป็นสีน้ำตาล รอบขั้วเขาจะมีแป้ง คล้ายๆแป้งสีขาวเกิดขึ้นครับ ลูกนี้ก็พอเก็บแล้วครับ เก็บเลยครับ เก็บเลย นี่ เก็บเลยครับ จะมีคราบแป้งแล้วก็ขั้วสีเหลืองครับสีสีน้ำตาลแก่นะครับ นี่ครับเก็บเลย ขั้วเขาจะอยู่ในระดับเดียวกันครับ เบิ่งลูกต่อไปครับ นี่ลูกนี้ก็ได้แล้วครับนี่ ขั้วสีน้ำตาลแล้วมีคราบแป้งแล้วครับ เก็บเลยครับ นี่เลยครับ เป็นคราบแป้ง สีขาวเต็มเลย เดี๋ยวไปเบิ่งลูกต่อไปครับ ได้อีกจักลูกบ่ ฟักทองแรงครับปลูกหิมเลยครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังสักอย่าง ลูกนี้ยังเขียวอยู่ครับนี่ขั้วเขาเขียวๆอยู่เลย ขั้วเขายังเขียวอยู่เลย มาได้ เบิ่งอีกลูก ลูกนี้ก็ เริ่มเริ่มมีคราบแป้งสีขาวแล้วครับนี่ แต่ว่าขั้วเขายังเขียวอยู่เลย ขั้วเขายังเขียวอยู่กันยังยังมันไม่ได้ครับ รออีกครับ จากอาทิตย์หนึ่งพุ่นละครับเพราะว่าขั้วเขายังเขียวอยู่เลย เบิ่งลูกต่อไปครับ ฟักทองแรงครับปลูกถิ่มเลยครับไม่ได้มาเบิ่งมา ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลยครับ เบิ่งลูกนี้ ลูกนี้รู้สึกว่า จะมีคราบ แป้งเกิดขึ้นแล้วครับ แต่ว่าขั้วเขายังเขียวอยู่ต้องรออีกจักหน่อยครับ เบิ่งลูกนี้ครับ ลูกนี้ก็คือกันครับนี่ขั้วเขายัง บ่ได้ครับอีกสองสามมือ ปลูกประมาณสามสิบต้นครับ แล้วก็มัน ตายอยู่ ตายอยู่หลายเติบครับ เหลืออยู่ประมาณสิบกว่าต้น ยี่สิบต้น แล้วก็ที่เป็นลูกอีก เป็นลูกก็บ่บ่เป็นหลายครับ เป็นประมาณ สิบกว่าต้นครับ มาเบิ่งหน่วยนี้ครับ หน่วยนี้ก็คาบขาวขึ้นแล้วครับ แต่ว่า ขั้วเขายังก็ยังบ่นี่ เป็นสีน้ำตาลมันเลยครับกำลังแล้วครับ สองสามมือครับ นี่ อันนี้รุ่นใหม่ครับ ฟักทองนี่เก็บไปแล้วเลยครับ รอบหนึ่งนี่เป็นรอบที่สองครับ รอบหนึ่งเก็บไปแล้วครับ ให้ผลดีครับ ปลูกแบบทิมๆครับ แบบบ่ได้ตั้งใจบ่ดูแลอย่างเลยครับ อันนี้ก็ยังบ่ได้ครับ อันนี้ก็บ่ได้ครับ นี่ยังบ่มีคราบแปลกอย่างเลย แต่ว่าผิวนี่สวยแล้วครับ ครับฟักทองแดง ปลูกทิ้งไว้ครับพอได้อยู่ได้กิน ต้นนี้รู้สึกว่าจะเก็บไปแล้วครับ เก็บไปแล้วรอบที่แล้ว ก็ กำลัง ติดลูกไม้อยู่ครับนี่ ลูกที่เขาติดไม้ครับ ยังใหม่ๆอยู่เลยนี่ สีเขายังเนียนๆอยู่เลย ถ้าฟักทองแก่นี่สีเขาจะ สีผิวจะคุกคานี่ครับ ลูกนี่ก็ คุ้นแล้วครับล่อขวดน้อยหนึ่ง ขวดเขากำลังจะเป็นสีน้ำสีน้ำตาลครับ นี่รุ่นมึง ครับสำหรับมื้อนี้ก็ดี ขอจบไว้ส่ำนี้ครับ เก็บได้อยู่ดอกวัง สิบหน่วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำบายดีมิสุขครับ